สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมนี่ครับผมกล่อง gmmhdi นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอน OTA แบบ manual นะครับผมใครยังไม่เป็นนะครับผมไปดูกันเลยนะครับ ครับผมก็เรามาดูนะครับผมสอนวิธี manual OGT นะครับผม คือตอนนี้กล่อง gmmz นะครับผมตัวนี้นะครับผม รุ่นนี้นะผมคือไม่ยอมอัปเดต OGT อัตโนมัติให้นะครับผม คือตอนเนี้ย มันเป็นเนี่ยผมกด info ดูนะ ครับผมปกติตรงเนี้ยมันก็ต้องบอกว่าเป็น thaicom อะไรนะผมดาวเทียม แต่ตัวนี้น่าจะเป็น เครื่องใหม่เลยยังไม่เคยอัปเดตเลยนะครับผม ก่อนอื่นแรกนะผมให้ทุกคนนะครับผมเอารีโมทมานะผมเนี่ยครับเมนูนะผมกดเมนูไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนนี่ครับผมเลื่อนขวามือ ขวามือมานะผมแล้วก็เลื่อนลงมา OGT นะครับผมเห็นไหมครับนี่ OGT อันนี้นะครับ แล้วกดโอเคเข้าไปเลยนะครับผม พอกดโอเคมานะผม อันนี้จะเป็น thaicom C นะผม แต่ผมต่อเป็นระบบ cu band เนาะไม่ใช่ โทษนะครับผม ku band นะครับผม ผมก็ต้องเลื่อนเห็นไหมครับปุ่มขวามือเนี่ย แถบตรงเนี้ยต้องเป็นสีเขียว มันถึงจะ OGT ได้เนาะ เป็นอย่างเงี้ยครับผม พอมันขึ้นมาสีเขียวอย่างเงี้ยนะผม ไปแล้วครับผม เครื่องตัวเนี้ยมันก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือมันจะอัตโนมัติไปเลยนะครับผม เห็นไหมครับผม OGT อัปเดตมาแล้วครับ ส่วนนี้เราก็รอมันครบ 100% นะผม มันกำลังดาวน์โหลดข้อมูลอยู่นะครับ นี่เรารอมาถึง 80 แล้วนะครับผม พอมาถึงใกล้ 80 แล้วผม ตรงข้อความมันจะเขียนบอกว่าเห็นไหมครับผมอ่าน please don't know ผมก็คือ off power off นะผมก็คือ ช่วงนี้ก็คืออย่าให้ปิดเครื่องนะผม โปรแกรมกำลังอัปเดตอยู่ครับผม พอมันอัปเดตเสร็จนะผม ตอนนี้ก็จะทำการปิดเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม จะขึ้นคำว่าส่วนรีโมทก็จะขึ้นคำว่า boot นะครับผม แล้วก็ขึ้นคำว่า on นะครับผม ใช่ไหมครับแล้วก็มาดูที่หน้าจอเลยนะครับ ตัวนี้ก็สแกนหา LEB นะผมก็คือหัวรับสัญญาณนั่นเองนะครับ เราก็จะตัดหน่อยนะครับผมก็คือผม ใช้เป็นทีวีระบบ จอแก้วจอนูนรุ่นเดิมนะครับผมเห็นไหมครับผม
ตัวนี้นะครับผมว่าสำคัญมาก เพราะว่ามันพิสูจน์ได้วัดผลได้จริงๆ
เสร็จเรียบร้อยแล้วผม
และมันเป็นเซรั่มแฝงที่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดสิทธิบัตรจากประเทศเกาหลีนะครับ
ผมก็กด info ดูนะครับผม
มาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ดีเหลือเกิน
นะครับ ครั้งแรกเลยมันไม่ขึ้นคำว่าตรงนี้ครับผม
แน่นๆแบบนี้ครับขวดที่ 1 และขวดที่ 2 ใช้ร่วมกันอย่างที่พี่อันบอกไปนะครับ2ขวดนี้เนี่ยปกติก็
เนี่ย thaicom เนี่ยผม
4,000 กว่าบาทถ้าโทรเข้ามาวันนี้และเป็น
ตอนนี้ขึ้นแล้วอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะผม
80 สายแรกพี่อันแถมให้อีกสำหรับ
เห็นไหมครับ
Essence กันแดดนะครับ
ก็คือเดี๋ยว
ชิ้นแบบนี้เลยนะฮะ
อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะผมเราก็ดูปิดเครื่องเปิด
ชิ้นนี้นะครับปกติแล้วมูลค่า
ดูได้ปกตินะผม
6,280 บาท แต่คุณรับไปโปรโมชั่น
ผมขอทวนอีกรอบนะผมก็คือเรากดเมนูเข้ามาเนาะ แล้วมาคำว่าเนี่ยครับผม เครื่องมือ เนี่ยมันจะเขียนว่าเครื่องมือข้างบนนะครับ แล้ว ลงมา OGT เหมือนเดิม กด AK เข้าไป ตรงเนี้ยให้เปลี่ยนเป็น ku band ตัวเนี้ยมันจะเป็นสีเขียว ให้เป็นสีเขียวแบบนี้นะผม แต่ถ้าเป็น C band ตัวนี้ก็คือเราไม่ได้ใช้จานตะแกรงไง ถ้าจานตะแกรงจะเป็น thaicom C นะผมทุกท่าน ถ้าใครใช้ thaicom C ก็ทำเป็น thaicom C นะผม แล้วก็แถบตรงเนี้ยก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะผม ก็คือมันมีสัญญาณนะผม แต่ผมเป็น KU นะคือจานเล็กทึบนะผมเห็นไหมครับ มันจะขึ้นมาสีเขียว แล้วใครนะผมที่กดแล้วไม่ได้ run auto แบบผม ให้เลื่อนลงมานะผม คำว่า ปุ่มโอเคเนี่ยนะครับผม แล้วค่านะผมเห็นไหมครับ อ้าวค่าตัวแรกนะผม ความถี่ก็ต้องอยู่ที่ 12687นะผม ซิม อะไร symbol rate เหรอ อยู่ที่ 30,000นะผม Forward นะผมก็คือแนว ตัว V นะผม ตัวนี้มันก็จะเป็นภาษาไทยก็คือแนวตั้งแนวนอนนะครับผม ตัว V น่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนจำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดดาวน์โหลดนะครับผม 4191 นะครับผมของ thaicom KU นะครับผม ก็ทำการกดโอเคเนี่ยนะผม ครับเนี่ยของผมมันดาวน์โหลดแล้วแหละ แต่ผมลองกดเห็นบ่เห็นบ่ครับ <laughs> เนี่ยมันก็จะขึ้นเป็น ตัวนี้ก็คือบอกว่าผมอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วผมล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะผม แต่ถ้าใครมันยังไม่ อัปเดตมันก็จะ run แถบตรงเนี้ยครับผมความคืบหน้านะครับผมมันก็จะรันไปครบ 100% นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ถ้าใครไม่เข้าใจไงก็เข้ามาแฟนเพจผมนะครับผมก็ทักเข้ามาได้นะครับผมสอบถามได้ฟรีนะครับผม ไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่อง Topkuband นะผม บ๊ายบาย
กระป๋องหนึ่งกระป๋องเนี่ยจะ